ทุกคนครับ วันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะมาสอนการติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งทำให้ปั๊มเก่าไฟบ้านเนี่ยแหละนะครับ ที่เคยใช้ไฟบ้านเนี่ยนะ ไม่ต้องใช้ไฟบ้านก็ได้ ใช้แผงโซลาร์เซลล์จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ยประหยัดไฟค่าแผงแล้วดูปั๊มด้านหลังพี่หมีนะครับ เห็นไหมฮะอ่าตอนนี้คือปั๊มไฟบ้านแล้วไม่ต้องใช้ไฟบ้าน ตอนนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับน้ำแรงมากทุกคนดูเห็นไหมครับ ทุกคนดูด้านหน้าของอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า SuperBox นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ได้นะครับใบ Certificate นะครับ เอ็ม ไอ ที Made in Thailand จากสภาอุตสาหกรรมไทยนะครับ เป็นผลงานของอาจารย์วิศวกรไทยนะครับ ตัวนี้นะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวพี่หมีปิดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสอนติดตั้งอย่างละเอียดเลยนะครับ และตัวนี้โอ้โหตอนนี้ขายดีมากครับ พี่น้องเกษตรกรที่เขามีปั๊มเก่าอยู่แล้วมีแฟรงกินมีมิตซูนะครับ มีซูเปอร์ปั๊มทั้งหอยโข่งทั้งซัมเมอร์ครับ ก็หันมาใช้นะครับ SuperBox นะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่นะครับอ่ะวิธีการติดตั้งอย่างละเอียดครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันตรงนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากนะครับ พี่หมีจะต่อสายไฟของปั๊มนะครับ เข้ามาที่ตัวอินเวอร์เตอร์ก่อนทุกคนครับ นี่คือปั๊มไฟบ้าน ปั๊มไฟบ้านนะครับ ปกติจะมีกล่องอยู่แล้ว เป็น cap นะครับ กล่องของปั๊มไฟบ้านถ้าเป็นปั๊มซับเมอร์สไม่ใช้ นะครับ เอากล่องออกนะครับ เอาสายไฟของปั๊มเฉยๆทุกคนดู นะครับสายไฟของปั๊มไม่ใช้กล่องนะกล่องเก่าเก็บไว้นะครับอ่า นะครับสายไฟของปั๊มเนี่ยจะมีอยู่สามสายนะครับ แล้วก็ต่อผ่าน วี ซี ที สามสายออกมานะครับ นี่ครับลากมานะครับ ลากมานะครับและสายไฟของปั๊มน้ำนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสามสาย ยู วี ดับเบิลยู ด้านบนนี้ นะครับ เราก็เอาสายไฟของปั๊มน้ำเนี่ยครับมาใส่ อ่ะพี่หมีขันให้ดู นะครับ เห็นไหม อ่าเนี่ยครับมันจะเขียนไว้ว่าปั๊มหนึ่งปั๊มสองครับใช้ได้สองตัวเลยนะครับ สลับกันใช้ได้นะครับอ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสายใส่เข้าไปเหมือนเดิมก่อน นะครับ แล้วก็ ขันน็อต ตอนนี้เราต่อสายไฟของปั๊มนะครับ ซึ่งมีสามสายเข้าไปที่ตู้อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำ SuperBox เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับเราก็เอาสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์ทุกคนดูนี่คือสายไฟแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหม สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบนี่ครับตอนนี้พี่หมีต่อแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวดูแผงด้านบน นี่ นะครับ แล้วก็ขั้วลบ นะครับขั้วลบ ต่อมานะครับเดี๋ยวขึ้นคู่มือการต่อแผงให้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ การใช้งานนะครับ ถ้าเป็นปั๊มนะครับหนึ่งแรงม้า หรือว่า หนึ่งจุดห้า แรงม้าใช้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผง ถ้าเป็นปั๊มสองแรงใช้แผงโซลาร์เซลล์หกแผง ถ้าสามแรงใช้แปดแผงต่ออนุกรมกันได้เลยนะครับอ่ะพอสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์นะครับยาวๆที่ต่อจากแผงเสร็จแล้วเนี่ยลากเข้ามานะครับเห็นไหมครับ สีแดงครับมาผ่านเคเบิลแกนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าที่เบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์มันจะเขียนไว้ด้านบนนะครับว่าโซล่าบวกโซล่าลบ มีสายให้ดูด้วยครับสีแดงเห็นไหมขั้วบวกสีดำขั้วลบนะครับ ก็เปิดตรงนี้ได้ อ่ะพี่หมีเปิดให้ดู นะครับนี่ครับ เห็นไหมสายไฟโซล่าเซลล์ขั้วบวกเอาใส่เข้าไป แล้วขันน็อต นะครับขั้วลบสีดำ นะครับนี่ขั้วลบสีดำนะครับ อ่าเอาใส่เข้าไป แล้วขันน็อต นะครับอ่ะ นะครับนี่คือการต่อแบบที่หนึ่ง นะครับไม่ต้องต่อไฟบ้านเลยก็ได้นะครับอ่ะแล้วต่อมาครับสายดิน ทุกคนนี่คือสีเขียวสีเขียวนี่คือสายดินนี่สายดินอ้อมเข้ามาด้านล่างนี่ต่อผ่านเคเบิลแกนนะครับอ้อมมาอ้อมมาแล้วมาต่อตรงด้านนี้ครับตรง stopper ตรงนี้นี่คือสายดิน เห็นสายดินไหมครับที่มีขันเอามาให้ดูก่อน นี่ครับเอาสายดินใส่เข้าไป ใส่ผ่าน stopper นี่แหละครับ นะครับขันน็อตให้แน่น นะครับเห็นไหม นะครับถ้าเราไม่ต่อไฟบ้านเลยได้ไหมได้เราไม่ใช้ไฟบ้านแล้วก็ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ถ้าไม่ต่อไฟบ้านนะครับไฟบ้านสองอันนี้เราก็ไม่ต้องต่อ นะครับแต่ถ้าต่อไฟบ้านนะครับก็เอาใส่แบบนี้เลยนะครับก็คือสายไฟนะครับดูนะครับ นะครับสายไฟนะครับเราก็จะต่อเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวนะครับพี่หมีจะไม่ต่อไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวจะต่อแค่แผงโซลาร์เซลล์แล้วเปิดปั๊มให้ดูก่อนนะครับอ่ะ อะไรครับทุกคนครับตอนนี้นะครับจากปั๊มไฟบ้านนะเราจะไม่ใช้ไฟบ้านนะครับแล้วเราจะต่อแผงอย่างเดียวตอนนี้พี่หมีต่อเสร็จแล้วอ้าวเดี๋ยวทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเอาสายไฟตัวนี้เป็นสายไฟของปั๊มน้ำเอากล่องของปั๊มออกไปนะครับกล่องเก่าไฟบ้านไม่ใช้นะครับเพราะมันมีแคปอยู่ในนั้นนะครับเราเอามาเฉพาะสายของปั๊มน้ำนี่ทุกคนดู นะครับสายของปั๊มน้ำนี่มองไปที่ตัวปั๊มน้ำเห็นไหม ปั๊มน้ำมันจะมีสายไฟของมันอยู่แล้วมีอยู่สามเส้นนะครับสามเส้นของสายไฟของปั๊มน้ำต่อสายยาวๆก่อนจะไปหย่อนบ่อนะครับนี่ครับ นี่คือสามเส้นของปั๊มน้ำมาต่อที่ช่องคำว่าปั๊มหนึ่ง นะครับจากนั้นครับสายไฟโซลาร์เซลล์ที่เราอนุกรมมานะครับเอามาต่อเข้าที่เบรกเกอร์เห็นไหม นะครับทีนี้พี่หมีจะเปิดปั๊มแล้วนะไฟบ้านไม่ต่อนะจะใช้แค่ แผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับอาจจะยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะทุกคนดูนะ ยกเบรกเกอร์ขึ้น แล้วรอ นะครับหน้าจอขึ้นมาแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าทุกคนรอแป๊บหนึ่ง ครับหน้าจอขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้มันขึ้น นะครับ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนเขากำลังอ่านอ่าอ่านค่าตอนนี้ซูมเข้าไปใกล้ๆครับ มันเขียนว่า off นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดนะเปิดอยู่ด้านล่างครับ เห็นปุ่มสีเงินเงินไหม นะครับถ้าเรากดลงไปมันจะยุบลงไป ปุ๊บนะครับมาดูที่หน้าจอใหม่หน้าจอขึ้น run นะครับเดี๋ยวรอดูน้ำเลยที่ปั๊ม อ่าครับอยู่ที่ปั๊มครับรอแป๊บหนึ่งครับไฟกำลังเริ่มไฟกำลังเริ่มเข้ามา ครับเขากำลังแปลงไฟนะครับเดี๋ยวเขาค่อยๆ boost ไฟอ่ะทุกคนดูปั๊มจะค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับอ่าค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนี่แรงแล้วแรงแล้วเห็นไหม น้ำแรงแล้วครับทุกคน เห็นไหมฮะอันนี้จากปั๊มไฟบ้านไม่ได้ต่อไฟบ้านเลยนะ นะครับเราต่อแค่แผงโซลาร์เซลล์นะทั้งๆที่เป็นปั๊มไฟบ้านไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลยนะครับแต่สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ pure ๆได้เลยค่าไฟคือไม่จ่ายเลยอย่างนี้คือศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะค่าไฟไม่ได้จ่ายสักบาทใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ต่อไฟบ้านเห็นไหมครับ นะครับอ่าอ่ามาดูที่ดูที่ตู้ครับนะครับดูที่ตู้ครับเห็นไหมนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไม่มีไฟบ้านเราไม่ได้ต่อนะครับอ่ะพี่หมีจะปิดปั๊มก่อน จะปิดปั๊มแล้วนะครับ เราจะปิดปั๊มแล้ว นะครับขึ้นมา off เดี๋ยวรอบนี้เราจะต่อสายไฟบ้านให้ดูด้วยว่าสายไฟบ้านต่อยังไง นะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้วยนะครับ อ่ะทุกคนครับนี่คือ สายไฟ line แล้วก็ neutral สายไฟบ้าน นะพี่หมีจะต่อเข้าไปแล้ว นะครับเราจะต่อผ่านเคเบิลแกน นี่ด้านหลังนี่ เปิดฝาเคเบิลแกนขึ้นมา เอาใส่เข้าไป และดูที่เบรกเกอร์ทุกคนดูนี่ริมสุด ซ้ายมือสุดเป็นตัว L เขียนว่า line นะครับขวามือเป็น neutral เขียนว่า N เห็นไหมตรงนี้ก็มีเขียนไว้ line แล้วก็ neutral นะครับ line คือสายสีน้ำตาล neutral คือสายสีฟ้า ยกขึ้นมานะครับอ่ะ นะครับสีน้ำตาลเป็น line นะครับสีฟ้าเป็น neutral นะครับ เอาใส่ที่ตูดเบรกเกอร์ ตอนนี้พี่หมียังไม่ได้ต่อไฟเข้ามานะ นะครับเรายังไม่ต่อไฟเข้ามานะครับ อย่าเพิ่งไปต่อปลั๊กไฟนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ นะครับเรากำลังจะ ต่อเบรกเกอร์อยู่นะครับ อ่า นะครับใส่ลายเข้าไปแล้วนะครับรอ neutral อีกตัวหนึ่ง นะครับปลายสายตอนนี้พี่หมียังไม่ได้เปิดนะครับในส่วนของตัวไฟให้วิ่งเข้ามาในส่วนของตัวสายไฟบ้านนะครับ อ่า นะครับ อ่าแล้วขันน็อตให้แน่น ครับเรียบร้อยอ่าทบทวน ถ้าแบบนี้จะใช้ไฟได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับทบทวนก่อนฟังโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับสายไฟของปั๊ม อยู่ด้านนี้นะครับสายไฟของปั๊มเก่าไฟบ้านเอามาต่อเข้าไปมีสามสายนะครับสายไฟโซลาร์เซลล์สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบต่อที่ตูดเบรกเกอร์ ของเบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์สายไฟบ้านครับ line neutral ต่อให้ตรงนะครับลายสีน้ำตาล neutral สีฟ้าต่อให้ตรงครับมีจะมีเขียน mark ไว้ให้นะครับนี่คือเบรกเกอร์ไฟบ้านตอนนี้เราต่อสองระบบ นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะกดเปิด นะครับ เราจะสามารถเปิดใช้งานได้ทั้งแผงแล้วก็ได้ทั้งไฟบ้าน เปิดกลางคืนได้ด้วย เปิดกลางวันได้ด้วยนะครับ กลางวันก็ประหยัดไฟเพราะใช้แดดเป็นหลักนะครับอ่ะพี่หมีจะขึ้นเบรกเกอร์แล้วนะครับ นะครับขึ้นเบรกเกอร์แผงขึ้นเบรกเกอร์ไฟบ้าน นะครับ แล้วปิดฝา นะครับ แล้วปิดฝา นะครับ แล้ว กดเปิดนะครับ ที่ด้าน ล่างเนี่ยทุกคนดูด้านล่างมันจะมีปุ่มเปิด ครับรอนะครับอ่ะพี่หมีกดเปิดแล้วนะ นะครับอ่ะเปิดแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า run อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ปั๊มครับทุกคน อ่าเป็นไงบ้างครับทุกคนน้ำไหลแล้ว นะครับน้ำไหลแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ นะครับ การต่ออินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำรุ่นใหม่ล่าสุด SuperBox ได้รางวัล เอ็ม ไอ ที จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยผลงานของอาจารย์วิศวกรไทยเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยนะครับแบรนด์แฮนเดโลครับขวัญใจอันดับหนึ่งพี่น้องเกษตรกรไทยมาครับพี่หมีจะสอนวิธีการอ่านค่าว่าประหยัดไฟแค่ไหนมาดูตรงด้านนี้ครับ นะครับที่หน้าจอนะครับดูใกล้ๆนะมีปุ่มเรากดดูได้เลย นะครับตอนนี้ นะครับ ไฟ ดี ซี นะครับอ่าไฟ เอ ซี อ่ะเดี๋ยวดูไฟ เอ ซี นะครับเห็นไฟ เอ ซี ไหมตอนนี้ เอ ซี กินไฟอยู่ที่ หกร้อยกว่าวัตต์นะครับแล้วก็มีไฟ ดี ซี มาผสมด้วย นะครับ ไฟ ดี ซี นะครับเดี๋ยวก็จะมาผสมนี่ไฟ ดี ซี ก็มาผสมด้วยนะครับอันนี้เป็นระบบไฮบริดได้ด้วยนะครับนะครับหรือ นะครับหรือเราจะให้นะครับ ไม่จ่ายค่าไฟเลยเดี๋ยวพี่หมีจะไปปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านเพราะว่าเราจะไม่จ่ายค่าไฟ นะครับอ่ะอันนี้คือเบรกเกอร์ไฟบ้านครับปิดเลยไม่ใช้ใช้แดดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับขึ้นเบรกเกอร์แผง ขึ้นเบรกเกอร์แผงแป๊บหนึ่งนะครับแล้วรอ นะครับปั๊มก็ค่อยๆ boost นะครับความแรงขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนดูเลยครับเห็นไหม นะครับ นี่ฮะสามารถนะครับไม่ต้องจ่ายค่าไฟได้เลยใช้แต่ไฟแดดอย่างเดียวได้ หรือจะใช้ทั้งไฟแดดไฟบ้านผสมก็ได้ นะครับนี่คือข้อดีของอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับนะครับเป็นไงบ้างครับการติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำไม่ยากนะครับพี่หมีขึ้นคู่มือการติดตั้งไว้ให้นะครับสำหรับคนที่นะครับอยากจะได้คู่มือติดตั้งพี่หมีแจกให้ฟรีเลยนะครับแคปหน้าจอเอาไปใช้งานได้นะครับและสำหรับคนที่อยากรู้นะครับราคานะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับของ h a n d e l o นะครับจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับราคาไม่แพงเลยใช้งานกับปั๊มได้หนึ่งแรงม้าสองแรงม้าสามแรงม้านะครับทั้งปั๊ม submerse แล้วก็ปั๊มหอยโข่งนะครับจะเป็นมิตซูซูเปอร์ปั๊มก็ใช้ได้แต่ถ้าเป็นปั๊มหอยโข่งก็กดแท็บด้านหลังของตัว ที่อยู่ที่ตัวหอยโข่งก่อนแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นปั๊ม submerse ง่ายมากกล่องเก่าของไฟบ้านไม่ใช้เอาสายไฟมาต่อได้เลยนะครับก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมครับเหมือนเดิมนะติดต่อผ่านแอดมินพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี S I A C ไลน์พี่หมีขึ้น คิว อาร์ Code ในการแอดไลน์เพื่อนเพื่อนอนุมัติไปให้นะครับใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 นะครับพี่หมีจะสอนแบบนี้เรื่องโซลาร์เซลล์แบบนี้ลงคลิปยาวๆแบบนี้ทุกๆเย็นวันศุกร์นะครับทุกๆวันศุกร์เข้ามาติดตามได้เลยจะมีคลิปสอนแบบยาวๆอย่างนี้เลยนะครับส่วนวันธรรมดานะครับจะลงคลิปสั้นไว้ให้นะครับก็ไปติดตามได้ครับวันธรรมดาลงให้ทุกวันนะครับสำหรับคนสนใจโซลาร์เซลล์กดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ได้เลยวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ